ด่วนค่ะ ทีมแพทย์แถลงหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทค่ะ นักร้องดังขวัญใจวัยรุ่น วันนี้เราจะมาพูดถึงนักร้องนักดนตรีมากความสามารถหลายคนรู้จักกันอย่างดีค่ะ พี่ตูนอาทิวราคงมาลัยนักร้องหนุ่มผู้โด่งดังในฐานะนักร้องเพลงร็อก ผู้มีชื่อเสียงระดับต้นๆของวงการเพลงบ้านเรา พี่ตูนนั้นเป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์การแสดงและเสียงร้องอย่างมาก ไม่ว่าจะขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน มักได้รับความร่วมมือบางก็มีแฟนคลับแบบว่าไปสนุกกันเต็มหน้าเวทีเลยล่ะค่ะล่าสุดนี้ทางทีมแพทย์ออกมาแถลงแล้วล่ะค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาตรงของวันที่ 14 ธันวาคม ที่ห้องประชุมภูสุวรรณชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทีมแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎนำโดยพันเอกหญิงปริยนันท์จารุจินดา รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพันเอกทิพชาติ บุญยรัตน์พันธ์ผู้อำนวยการกองออโทปิดิก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและพันโทปวิน โคชเสนีศัลยกรรมแพทย์โรคกระดูกโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหนุ่มชื่อดังตูนบอดี้สแลมหลังจากมีอาการกระดูกคอกดทับเส้นประสาททำให้แขนซ้ายมีอาการชา นิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้ว และได้เข้า admit ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมทำให้มีผลกระทบกับงานแสดงที่รับไว้ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เมื่อปี 2553 ร็อกเกอร์คนดังเคยประสบอุบัติเหตุ จนเกิดอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนทำให้ต้องดามเฝือกที่คอ โดยแพทย์นั้นสั่งให้พักร่างกาย 1 เดือนก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกที่ราชมังคลากีฬาสถานสำหรับอาการล่าสุดของพี่ตูนบอดี้สแลมนั้นหลังจากปวดต้นคอร้าวมาจนถึงหลังตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม เขารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูเก็ตก่อนจะส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทางด้านทีมแพทย์ได้รักษาด้วยการให้ยาแก้อักเสบเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ซึ่งถ้าอาการของคนไข้ดีขึ้นจะไม่ต้องผ่าตัดค่ะ ตอนนี้ต้องการให้คนไข้หยุดกิจกรรมการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับต้นคอ ทั้งนี้หากถ้าผลการรักษาตอบสนองได้ดีใน 2 สัปดาห์ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ถ้าจะต้องปรับเปลี่ยนท่าทางในการร้องเพลงเช่น ลดการยกหัว ส่วนทางด้านนักร้องดังเป็นกังวลในเรื่องเสียงว่าจะไม่เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ งานนี้ก็คงขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนบอดี้สแลมขอให้หายไวๆกลับมามีผลงานให้แฟนคลับได้รับฟังกันต่อไปค่ะ